ยังไงก็ตาม ทำไมเธอถึงคิดว่าพวกเราจะปล่อยให้เหยื่อของพวกเราออกไปล่ะ โอ้ชีต here we go again แล้วผมจะวิ่งกลับทำไมเนี่ย โอ้โอ้ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Project Kat กันอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้เพื่อนๆหายกันไปหมดแล้ว จาก part ที่แล้วนะครับ ที่เราจะทำพิธีกรรมทางศาสนา ไม่พิธีกรรมอะไรบางอย่าง เพื่อทดสอบว่าผีไม่มีจริงนะครับ ผมได้ยินมาว่ามันมีฉากจบหลายแบบครับ เกมที่เขาเขียนเอาไว้อะ แต่ว่าเราจะยังไม่สนนะครับ เราจะเล่นให้ได้ฉากจบแรก ผมไม่รู้นะ เอาห้องสุดท้าย ผมไม่รู้นะว่าฉากจบแรกของเราอ่ะ มันจะเป็น ฉากแบดหรือกู๊ด ผมไม่รู้ ต้องมาลอง ห้องนี้เหรอ ผมว่าผมปักเทียนแล้วนะ 3B โอเค ต่อไปก็เผาเส้นผม อ๋อ ต้องไปเผากับเทียนเหรอ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็รอเทียนดับ เอ้ย ไม่ดี จากนั้นก็ไปดับเทียน ฮะ เทียน ดับเองงั้นเหรอ ฉันต้องนับ1ถึง100 1 2 3 4 5 28 29 30 ฉันทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย พิธีกรรมนี่มันไร้สาระชะมัด ไม่น่าจะเป็นไปได้หรอก 55 56 57 58 แม่ฉันจะเป็นห่วงฉันบ้างหรือเปล่านะ ฮะ นั่นมันอะไรน่ะ 79 80 81 เสียงประตูปะ เสียงอะไรน่ะ มีใครอยู่ที่นี่งั้นเหรอ 97 98 99 100 เปิดตาได้แล้วสินะ โอ้โอ ปลดล็อก achievement ใหม่ สำเร็จแล้ว ฮะ มันได้ผลงั้นเหรอ มันเพิ่งจะได้ผลไปเหรอ มันได้ผลจริงด้วย ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่มันมหัศจรรย์จริงๆ แต่ว่าฉันอยู่ที่ไหนกัน นี่มันทางเดินฮอลเวย์ ฉันไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนกันเหรอ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย มันเป็นได้ยังไงเนี่ย นี่มันแหกกฎสุดๆเลย เมื่อกี้ฉันเพิ่งจะอยู่ห้องเรียนนี่นะ นี่มันหรือว่าตอนนี้ฉันจะบ้าไปแล้ว เออ น่าตื่นเต้นจังเลย ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะได้ผล เด็กสาวคนนี้ก็มีความร่าเริงนะผมชอบความร่าเริง ถ้าฉันตื่นขึ้นมาแล้วนี่มันเป็นแค่ฝัน มันก็คงน่าเสียดายแย่ โอเค อย่างน้อยก็ต้องลองเช็คดู ต้องการ save ไหม เอ๊ะ คุณสามารถกดลูกศรขึ้นเพื่อขึ้นบันไดได้ แบบเดินอ๋อแล้วก็กดค้างไปด้วย อุ้ย ไอ้ยาตกใจ มันล็อกอยู่ อุ้ย กระจก คงไม่มีอะไร jump scare ใช่ไหม นี่มันกระจกพวกนี้ติดอยู่กำแพง ถ้าหากว่าฉันมองเข้าไปข้างใน มันอาจจะเหมือนกับ jump scare กระจก คุณสามารถเห็นตัวของตัวคุณเอง อ๋อ เป็นประตูกระจก เนี่ย ขึ้นได้ปะเนี่ย มันล็อกอยู่ ประตูที่มี pattern ล็อก ประตูไม้ปิดกั้น เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่ก็ถูกล็อกด้วย pattern ล็อกกลับมาที่เดิมเหรอ ล็อก เอ้า อยู่ที่เดิม ผมจะวิ่งเรื่อยๆนะ มันอันเดิม อ๋อ ล็อกด้วย pattern นี่มันล็อกหนักมากเลยอะเนี่ย แปลกแฮะ ฉันผ่านตรงนี้มาแล้วไม่ใช่เหรอ เออเออ ใช่ ฉันผ่านมาแล้ว ต้องมีบางอย่างที่ผิดพลาดแน่ๆ อะไรอะ อุ้ย มืดตรงด้วย วิ่งอย่างเดียวอะ ข้างหลังเผื่อมีตัววิ่งมา คนหลัง อ้าย อุ้ย ไม่ โอ้โห โคตรยาวอะ ฮะ ฉันหลงทางเหรอ จำไม่ได้นะว่ามันยาวขนาดนี้น่ะ เอ๊ะ มีกุญแจแขวนอยู่ เอาไหม คุณได้รับกุญแจ ประตูถูกปิดด้วย pattern กุญแจเปิดตรงไหนอะ ต้องอันนี้แน่เลย มันมีห้องนึงที่เขียนว่าล็อกล็อกแบบล็อกปกติอะ เนี่ยนะแบบไม่มี pattern อะไรอะ นี่มันดูเหมือนจะเป็นประตูกากๆธรรมดา หันหน้ามาได้ด้วย มาเข้าได้พอดีเลย ก่อนหน้านั้นคุณอยากจะ save เกมของคุณไหม save 2เลยแล้วกัน หาอะไรเนี่ย ฉันกลับมาที่โรงเรียนแล้วเหรอ มีกระดาษเขียนกฎไว้ว่าห้ามวิ่ง ห้ามกรีดร้อง เฮ้ย เดี๋ยว ห้ามวิ่ง ห้ามเกี่ยว ห้ามกรีดร้อง แล้วก็ห้ามหนีออกไป มันเล่นกับกระจกวะเนี่ย เกมเนี้ยมันชอบเล่นกับกระจก มาสนุกกันเถอะ ถ้าหากว่าเธอทำให้ฉันสนุกได้แล้วก็เธอจะได้กลับไปก็คือไม่ได้อะไรเลย ฮะ ใครกำลังพูดน่ะ กระจกอย่าเล่นนะ ยาวๆแบบนี้ถอยออกมา โอ้โอ้ Hey bro what's up man อ๋ออ๋อ ไอ้บ้าเอ้ย กล้าผลักน้องแคทหรอ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะผีเกมเนี้ย หมายถึงยังไม่น่ากลัว คุณก็รู้นี่ ว่า คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณเลือกทางสู่นรก คุณได้เลือกทางเข้าสู่นรกแล้วเด็กน้อย แกอยู่ที่ไหนน่ะ ถ้าจะไม่ช่วยอะไรฉันแล้วก็ช่วยอยู่เงียบๆทีนะ ฉันจะหาทางออกของฉันเมื่อฉันได้ของที่ต้องการ ไปแบบรวดเร็วนะครับ จดหมายเหรอ จดหมายสีทองตกอยู่ที่พื้น ดูเหมือนจะมีคำเขียนเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆ พิธีกรรมกระจก พิธีกรรมน้ำพุ พิธีกรรมรถบัส พิธีกรรม3ห้อง นี่มันเป็นสิ่งที่ฉันทำไม่ใช่เหรอ แล้วจดหมายพวกนี้มันได้ผลจริงๆเหรอ ฉันควรจะ ดูข้างใน ว่าเมื่อไหร่ที่ฉันจะได้กลับบ้าน คิดว่าจะสามารถหนีออกไปได้จริงๆนั้นเหรอ ตอนนี้สามารถพิสูจน์ได้หรือยัง ว่าพิธีกรรมของเธอน่ะมันได้ผล เธอไม่มีทางจะกลับไปบอกทุกคนได้ สิ่งที่เธอรู้มาทั้งหมดมันจะตายไปพร้อมกับเธอ นั่นมันโกหกใช่ไหม มันแค่ เธอก็แค่พยายามจะทำให้ฉันกลัวใช่ไหมล่ะ อย่าทำน้องน่ารัก หลงทางเหรอ โอ้โอ ผมวิ่งอย่างเดียวทุกคนผมหลอนมากตอนเนี้ย ไม่กล้าเดินอะ แบบแรกๆอะคือผมไม่ใช้ผมวิ่งเลย หลังๆผมใช้บ่อยมาก ยอมแพ้ได้แล้วแหละ มันไม่มีทางหนีออกไปจากที่นี่ โอ้ยต้องมีสิ อุ้ย ไอ้ยา มีคนมองอยู่จากข้างนอกหน้าต่าง โอ้ยพวกตาแดงนี่ แม่ของเธอ จะใจแตกสลาย เพราะว่าเธอจะได้อยู่คนเดียว ไม่มีสามี ไม่มีลูกสาว ทุกคนต่างทิ้งเธอไป ช่างน่าสงสารจริงๆ กล้าดียังไงมาพูดแบบนั้นน่ะ เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันเลยด้วยซ้ำ มีกระดาษอีกแล้วฮะ เธอไม่สามารถบอกลาพ่อของเธอได้ และตอนนี้ก็ไม่สามารถบอกลาแม่ของเธอได้เหมือนกัน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าฉันบอกว่ามีคนบางคนที่เธอรู้จักอยู่ในที่เดียวกันกับเธอ มันจะทำให้เธอมีความหวังใช่ไหม สบายใจขึ้นหรือเปล่า <coughs> ผมเริ่มไม่สบายใจอ่ะ คนรู้จักนี่คือใครอ่ะ แล้ว <coughs> เจ็บคอทุกคน พูดเยอะช่วงเนี้ย เกมแบบนี้มันพากเยอะ ฉันรู้ว่าเธอน่ะกำลังคิด ฉันรู้ว่าเธอคงจะคิดที่จะหนีออกไปพร้อมกับคนพวกนั้น ก็คือพวกที่เขาบอกว่ามีคนที่เรารู้จักอยู่ในนี้ แต่ว่าพิธีกรรมนั้นไม่สามารถย้อนกลับได้ และไม่มีทางที่จะเป็นแบบนั้น ยังไงก็ตาม ทำไมเธอถึงคิดว่าพวกเราจะปล่อยให้เหยื่อของพวกเราออกไปล่ะ โอ้ชีต here we go again แล้วผมจะวิ่งกลับทำไมเนี่ย แคท ฉันรู้ เกี่ยวกับตัวเธอมากกว่าที่เธอคิด ให้ฉันได้โชว์อะไรหน่อยนะ นี่มัน ฮะ นี่คือ รูปภาพวาดที่คลุมเครือในความทรงจำ อันนี้ ก็รูปเดียวกันแต่ นี่มัน เมื่อกี้มีคนหายไปแล้ว พ่อเหรอ หนังสือพวกนี้ ปกติเรื่องปกติมันจะพูดประมาณว่าสูง2ฟุต มีอะไรอีกอะ Wall of Soul Form อะไรอะอ่านไม่ได้เลย มันค่อนข้างยากที่จะอ่านนะ มีบางคำขาดหายไป แล้วเธอคิดยังไง ฉันสามารถเห็นทุกอย่างในหัวของเธอได้ เธอควรจะ เธอพยายามที่จะทำให้ชีวิตเธอสดใส ชีวิตเธอมันสดใสแบบนั้นมาโดยตลอด จนกระทั่งเธอตัดสินใจที่จะ เล่นเกมนี้ เธอรู้ตัวไหม และหลังจากนั้น snap หัก หักเหรอ เปราะแปะ หลังจากนั้นก็ snap ก็หัก เอ๊ะ ผมแปลกใจว่ะ อุ้ย โอ้โห คือมันมีฉากจบหลายแบบนะ ถ้าหากว่า เราเลือกที่จะกลับบ้านเลยแบบไม่ทำพิธีกรรม ตอนนั้นมันมีคนถาม เอ้ย ตอนนั้นที่ผมเดินไปตรงบันไดอะก่อนทำพิธีกรรมมันบอกว่า คุณจะยอมแพ้เลิกทำพิธีกรรมแล้วกลับบ้านไหม มันจะมี yes กับ no อะ ผมว่า หลังจบคลิปนี้ผมต้องทำอีกคลิปหนึ่งเพื่อรวมฉากจบแล้วแหละ ในตัวอย่างเกมผมเห็นมันเดินมากับเพื่อนด้วยนะ แบบแคทกับเพื่อนอีก3คนเดินตามหลัง <laughs> น่าสนใจใช่ไหมล่ะ ผมไม่ปล่อย ผมต้องตามให้ได้อะ อุ๊ย โอ้ย โอ้ ตกใจ ตกใจ ลูกพี่ ลูกพี่ ถ้าหากว่า เธอติดอยู่ตรงนี้จนกระทั่งตายล่ะ เฮ้ นั่นเตะ เอ๊ะ แล้วเพลงขึ้น อ๋อ บางที เธออาจจะได้ไตร่ตรอง เรื่องโง่ๆที่เธอทำลงไป เออ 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 ในเวลาเดียวกันนั้น ฉันก็จะดูเธอตายอย่างช้าๆ หุบปากไปเลยนะ พอได้แล้ว ไม่ว่าแกจะเป็นใคร ออกไปจากหัวของฉัน นี่ ชีวิตของฉัน มันเป็นเรื่องของฉัน ฉันจะตัดสินใจเอง ให้ฉันออกไปจากที่นี่ ฉันรู้ว่ามันยังมีทาง ได้โปรด ฉันต้องการจะ กลับบ้าน เหมือนเธอจะเรียนรู้อะไรบางอย่างนะ เอ๊ะ แล้วปล่อยเลยเหรอ อ๋อ ฉันกลับมาที่ทางเดิน ฉันไม่สนใจแล้ว ฉันต้องออกไปจากที่นี่ นี่มันไม่สนุกอีกต่อไปแล้ว ฉันต้องหาทางออกไป ออกไปจากที่ต้องสาป ไปทางไหน โอ้โอ ประตู เปิดอยู่เหรอ มันถูก ปิดไว้ด้วยแผ่นไม้ไม่ใช่เหรอ ประตูบานอื่นก็ล็อกหมดแล้ว ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากจะเข้าไป อุ้ย ไอ้ยา ไม่มีประตูอีกต่อไปแล้ว ฉันกลับไปไม่ได้ มีน้ำหยดด้วย น้ำหยดตรงนี้ด้วย ถ้าเราเดินตามหยดน้ำไปจะได้อะไรไหมเนี่ย เผื่อมันซ่อน Easter egg ไม่มีแล้วแหละ กดชิปวิ่งไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ให้วิ่งแล้ว โอ้โอ้ ล้อเล่นปะเนี่ย ศพ ที่ถูก ฉีกออกจากร่าง เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ยังไงกัน ฉันเพิ่งจะเจอเธอ ไม่เข้าใจเลย อ๋อ ศพที่เต็มไปด้วยเลือด อ๋อ ไม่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 จริง มันไม่ใช่เรื่องจริง มันไม่ใช่เรื่องจริง ใช่ไหม โอ้ย อันนี้หนักมาก ศพที่ มีท่อนล่างหายไป ฉัน นี่มันเป็นความผิดของฉันเอง ทางออก ประตูทางออกล็อกอยู่ ฉันต้องไป ออกไป ล็อกอยู่ ล็อกอยู่ โอ้ย ให้ตาย ประตูมัน ฉันออกไปได้แล้วเหรอ ฉันกลับบ้านได้แล้วใช่ไหม ฉันไม่อยากตาย เสียวขาว่ะ เสียงมัน คุณปลดล็อก achievement จุดจบ จบแล้วเหรอ อันนี้ถือว่าเป็นฉากจบ Good Ending ไหม ทุกคนที่สร้างวิดีโอ หรือไม่ทัน ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ Project Kat อ๋อ เราสามารถกลับ save ได้ เหมือนจะมันมีอันนี้ให้ใหม่ไง มันมี จุดจบหลายแบบ มันก็เลยให้เราเลือกกลับไป save ที่ save เราที่เรา save ไว้ <laughs> พวกเราหวังว่าเธอจะได้สนุกกับเกมที่พวกเราสร้างนะ ถ้าหากว่าชอบแล้วก็ รีวิวให้พวกเราด้วยนะ ครับก็ เป็นประมาณนี้เกี่ยวกับเกม Project Kat ที่เป็นฉากจบปกติ แต่ถ้าที่ผมเห็นในตัวอย่างนะ มันจะมี เพื่อน3คนที่อยู่ในอันนั้นที่มาเล่นเกมกระดานผีเดินไปด้วยกันกับแคท แล้วก็ผมคิดว่า มันน่าจะ แบบไม่น่ากลัว <laughs> เพราะว่าไปด้วยกันได้ น่าจะโอเคกว่า ผมจะหาวิธีเอาฉากนั้นให้ได้ แล้ว ผมก็แปลกใจถ้าหากว่าเรากลับออกจากโรงเรียนไปโดยที่ไม่ทำพิธีกรรมตอนนั้น ถ้าหากว่าเรากดยอมแพ้ มันจะจบแบบไหน แล้วเด็กพวกนั้นจะเป็นยังไง อะไรประมาณนี้ มันมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ปลดล็อกใน achievement ของเกมนี้ เพราะงั้น ผมจะกลับมาคลิปหน้ากับเกมนี้ และมาทำฉากจบที่ผมคิดว่ามันจะแตกต่าง เพราะงั้นนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้ ผมจะรีบลงนะ คลิปหน้าน่ะ เพราะว่าผมรีบ ผมอยากรู้ในเรื่องจริงๆ บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ จุ๊บๆ